อัปเดตล่าสุด ปรับวันโอนเงิน สองพัน บาทใหม่ โอนเป็นรายกลุ่ม คุณอยู่กลุ่มไหน เช็คด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นะคะ ก็ได้มีการอนุมัติเพิ่มเงินให้กับโครงการเราชนะ และก็โครงการมสามสามเรารักกันนะคะ ก็จะเพิ่มให้คนละ สองพัน บาทนะคะ ทีนี้นะคะ คนที่อยู่ในกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเงินของโครงการเราชนะจำนวน สองพัน บาทด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการปรับวันโอนเงิน สองพัน บาทใหม่นี้จะเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งก็จะแบ่งโอนออกเป็นรายกลุ่มนะคะ คุณอยู่กลุ่มไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็กลุ่มที่ได้โครงการเราชนะที่เป็นบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ ที่ทางรัฐบาลได้โอนเงินโครงการเราชนะเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดให้นะคะ กลุ่มนี้นะคะที่จะได้รับเงินครั้งแรกนะคะจำนวน หนึ่งพัน บาทในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แล้วก็งวดที่สองนะคะ อีก หนึ่งพัน บาทในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ต่อไปนะคะเป็นกลุ่มที่สองนะคะ นั่นก็คือกลุ่มคนที่ได้โครงการเราชนะ แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ งวดแรกก็จะโอนให้ หนึ่งพัน บาทในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แล้วก็งวดที่สองนะคะ โอนอีก หนึ่งพัน บาทในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ต่อไปเป็นกลุ่มที่สามนะคะ นั่นก็คือกลุ่มมสามสามเรารักกันนะคะ งวดแรกก็จะโอน หนึ่งพัน บาทในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แล้วก็งวดที่สองนะคะ โอนอีก หนึ่งพัน บาทในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งเงิน สองพัน บาทนี้นะคะ จากโครงการเราชนะนะคะ ทั้งสามกลุ่มนี้นะคะ ก็จะต้องใช้ให้หมดภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็กลุ่มที่ได้รับเงินผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ จะได้รับเงินครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ส่วนกลุ่มแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ก็จะได้รับเงินงวดแรกในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็กลุ่มมสามสามเรารักกันนะคะ ก็จะได้รับเงินงวดแรกในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ